ครับ มาชมเหรียญบารมี แปดสิบเอ็ด นะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญนี้สภาพสวยเดิมนะครับ สวยมาก จมูกไม่โดนเลยเหรียญนี้ แววตามหลวงพ่อเหมือนมีชีวิตนะครับเหรียญนี้ รุ่นนี้สร้าง ได้คมชัดมากครับเหรียญรุ่นนี้ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะตอก โค้ดด้านหลังเหรียญนะครับ ทางด้านขวาของเหรียญ ตอกโค้ดไว้ตรงนี้ ชัดเจนนะครับ